คำถามที่ถามว่า OPD สามารถรักษาที่คลินิกได้ไหมนะครับคำตอบก็คือได้นะครับ แต่ แนะนำให้รักษาเฉพาะอุบัติเหตุเท่านั้นนะครับผมสำหรับ ห้า โรคยอดฮิตนะครับจำเป็นต้องมีผลแลบยืนยันนะครับว่าเป็น ห้า โรค หนึ่งใน ห้า โรคยอดฮิตจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็น OPD ห้า โรคนะครับ แนะนำให้ไปเอาผลแลบนะครับที่โรงพยาบาลนะครับผมและหลังจากนั้นไปรักษาซ้ำ ที่โรงพยาบาลเดิมนะครับได้นะครับ แต่ว่าเปลี่ยนโรงพยาบาลไม่ได้นะครับ OPD ต้องสำรองจ่ายนะครับ แล้วก็มายื่นเคลมกับตัวแทน หรือว่ายื่นเคลมกับบริษัท MSIG โดยตรงที่หลังนะครับ แล้วก็สำหรับ OPD คลินิกนะครับ แนะนำให้ใช้สำหรับอุบัติเหตุนะครับผมหกล้ม ยุงกัด แมลงกัด หมากัดนะครับผมใช้ OPD อุบัติเหตุได้นะครับ ครับก็ เหมือนกันนะครับ ต้องสำรองจ่ายแล้วก็เอาใบเสร็จใบรับรองแพทย์มายื่นกับตัวแทน หรือว่ายื่นโดยตรงกับบริษัท MSIG นะครับ มีอะไรติดต่อตัวแทนของท่านได้นะครับ ขอบคุณครับ